ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันว่ามันเกี่ยวข้องกันไหม ก่อนที่จะลงลึกไปในรายละเอียดเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ กราฟนี้เป็น interaction diagram ของ reinforced concrete นะครับ เราจะเห็นว่าแกนตั้งเป็น nominal value นะครับ เป็น normalized value ของ axial และแกนนอนเป็น normalized value ของ bending เราจะเห็นว่ามันมีการเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ พฤติกรรมที่เป็น axial control และพฤติกรรมที่เป็น bending control ถามว่าทำไมมันแตกต่างกัน เพราะว่าพฤติกรรมที่เป็น bending control นั้น ส่วนที่เป็น tension zone มันไม่รับ tension มันเกิด crack section และมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้การวิเคราะห์มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ การวิเคราะห์ที่เปลี่ยนแปลงไปมันเกิดผลต่อเนื่องทั้ง axial และ bending นะครับ ซึ่งจากไดอะแกรมเราจะเห็นว่าณจุด A เป็นจุดที่ axial 100 จุด B เป็นจุดที่ axial เยอะ โมเมนต์น้อยๆนะครับ จุด C เป็นจุดที่เรียกว่าจุด balance และ balance คือทำให้ strain เท่ากับ yield strain นะครับ และจุด D เป็นจุดที่ทำให้ strain เนี่ยมันเยอะมากๆ จนทำให้มันเกิด crack แล้ว แล้วก็จุด F เป็นจุดที่โมเมนต์ 100%ไม่มี axial เลยนะครับ เราจะเห็นภาพของ interaction ของ concrete แต่เหล็กมันจะไม่เกิด crack section แต่มันเกิด destabilization แทนนะครับ ยังไงไปดูกัน ตั้งเป็นสมการไว้นะครับ แล้วลากออกมาเป็น envelope interaction diagram ก็เป็น envelope แกนตั้งเป็น normalize นะครับของแรงที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อกำลังนะครับ และแกนนอนเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อกำลัง และ cut off ที่ 0.2 ระดับของแรงที่ 0.2 นะครับ ก็ลองพิสูจน์กันเล่นๆ ง่ายๆ ตรงไปตรงมานะครับ ว่ากรณีเป็นโครงสร้างเหล็ก จุดแบ่งของ axial และ bending มันจะเป็น dominant นะครับ ก็คือส่วนที่มันเกิน 0.2 ขึ้นมา มัน axial dominant นะครับ axial มันจะ control buckling มันจะเกิดขึ้นง่าย ในขณะที่ bending dominant เนี่ย buckling มันจะเกิดขึ้นยากนะครับ buckling มันจะเกิดขึ้นยาก เราก็แทนพิจารณาไปว่า normal stress in compression ที่เป็น total normal stress จะมีค่าเท่ากับ Fy อันนี้ตรงไปตรงมาก่อนนะครับ ถ้าเป็น axial และ normal stress in tension นะครับ มันมีค่าเป็นศูนย์แน่นอน เพราะมันไม่เกิด tension ขึ้น มันมีเฉพาะ compression แต่สำหรับ bending bending มันเกิดทั้ง subscription B หมายถึง bending นะครับ subscription T คือ total นะครับ bending เนี่ยมันจะสะท้อนว่า bending ฝั่งบวกนะครับ normal stress บวกเท่ากับ normal stress ของลบนะครับ ก็คือ compression normal stress compressive normal stress เท่ากับ tensile normal stress อันเนื่องมาจาก bending ถูกไหมครับ และที่ total stress นะครับ ในฝั่งเป็นบวก มันจะเท่ากับ0ยังไง total stress เป็น0คือพิจารณาณจุด ที่ไม่เกิด tension แล้วนะครับ มันจะไม่เกิด tension ได้ก็ต่อเมื่อ stress bending ทั้งบวกและลบเนี่ยเท่ากัน และเท่ากับ stress ของ axial compression ด้วย แล้วเรามาพิจารณาต่อในระดับที่ axial compression นะครับณ Fy Fy ที่เกิดขึ้นเป็น axial compression นะครับ compression yielding ซึ่งเกิดจากทั้ง bending และ compression subscription B อย่าลืมนะครับเป็น bending subscription A เป็น axial compression จะต้องไม่เกินเท่ากับ Fy แต่เราบอกแล้วว่า stress ที่เป็น bending นะครับ เท่ากับ stress compression อันนี้มาจาก axial นะครับ หรืออีกนัยหนึ่ง stress axial มีค่าประมาณ 50% ของ Fy แต่มันมี introduction ของ residual stress ไปแล้ว 30% ดังนั้น จุดเปลี่ยนพฤติกรรม เลยรับได้อีกแค่ 20%ของ Fy เท่านั้นเอง นี่คือที่มาของ 0.2 โอเคนะครับ กรณีของ axial dominant นะครับ เราบอกว่าเงื่อนไขนะครับของ axial dominant เนี่ยคือ compression เยอะนะครับ แล้วก็ elastic buckling นะครับ elastic section modulus ของ H section เนี่ยมันมีค่าประมาณสัก 85-90% ของ plastic section modulus ดังนั้นเนี่ยการรับได้เนี่ยมันรับได้อีกแค่ประมาณสัก1ใน 9 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการพิจารณาลิมิตก็พิจารณาที่ประมาณสัก8ส่วน9นะครับ ซึ่ง เป็นที่มาของสมการตัวบน ในกรณีที่ load axial load มันเยอะนะครับ axial load มันเยอะ ในส่วนของ bending dominant นะครับ bending dominant เนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้จุดทั้ง slope สองฝั่งมันมาเจอกัน นะครับ ก็เป็นที่มาว่าอ่ะแทนค่า MR ต่อ MC มีค่าเท่ากับสักประมาณสัก 90%เหลืออีกแค่ 10%เพราะฉะนั้น PR ต่อ PC ประมาณ 0.1 แต่ว่าเขาต้องการให้กราฟทั้งสองอันเนี่ยมันมาเจอกัน เขาเรียกว่าเป็นการ fix endpoint ของ interaction curve ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไม PR ต่อ PC มันถึงมี 2 ไปหารด้วย เพื่อที่จะ fix endpoint ทำให้สมการ 2 สมการนี้มันเกิดความต่อเนื่องกัน ทั้งหมดนี้คือคำอธิบายว่าทำไมกราฟนี้ถึง มีลักษณะหน้าตาเป็นเช่นนี้นะครับ ส่วนต่อมาครับคือการพิจารณาจากผลจากความไม่100%ขององค์อาคารที่พิจารณาเสถียรภาพนะครับ เราเล่าให้ฟังไปแล้วว่าถ้าเรามี vertical load ของ cantilever column นะครับ เรามี vertical reaction ย้อนกลับมาเท่ากันเลย ไม่เกิดโมเมนต์ ไม่เกิดโมเมนต์นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่พฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริงแน่ๆ แต่ถ้า member มันมี imperfection แทรกเข้ามาอยู่ มันเกิดการไม่ตรงแดวจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิด extra moment ขึ้น อันเนื่องมาจากแรง P ไปคูณกับ imperfection ซึ่งเป็น transverse deformation initial deformation จากความไม่ตรงแดวของ member และเช่นเดียวกัน member ที่ตรงแดวแต่ไม่ได้ดิ่ง เวลาเราไปติดตั้ง มันจะเกิดอาจจะเกิดมักจะเกิดการหลุดดิ่งที่ปลาย ยอมให้ได้ประมาณสัก1ต่อ500 ซึ่งการหลุดดิ่งเนี้ยก็ส่งผลทำให้เกิด extra moment ขึ้นถูกไหมครับ เห็นไหมครับว่าทั้ง out of straightness out of plumbness เป็นเหตุที่ทำให้เกิด secondary moment ขึ้นนะครับ secondary moment อันเนื่องมาจาก deformation ขึ้น และเนื่องมาจากว่าเราไม่รู้ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้ว มันหลุดดิ่งเท่าไหร่ มันไม่ตรงแดวเท่าไหร่ แนวทางในการวิเคราะห์ ก็คือการ introduce ตัว load เข้ามาตั้งแต่ยังไม่เริ่มรับแรงยังแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างขอไป ตั้งแต่ยังไม่ก่อสร้าง ในขั้นตอนของการออกแบบที่เรียกว่า notional load เพื่อให้พิจารณาผลของ deformation ไปคูณ axial load ซึ่งเป็น destabilizing force ส่งผลให้เกิด secondary effect ตามมานะครับ ตัวนี้เป็น notional load ซึ่งมีค่าประมาณ 0.002 มาจากไหน นึกภาพนะครับ bending moment ที่ฐานจะต้องมีค่าเท่ากับ P คูณกับ delta ถูกไหมครับ เท่ากับรูป out of plumbness H ตัวนี้คูณกับระยะ L มีค่าเท่ากับ P คูณ delta และ H จะมีค่าเท่ากับ P คูณกับ delta หารด้วย L delta หารด้วย L มีค่าเท่ากับ 1 ต่อ 500 เพราะฉะนั้น H มีค่าเท่ากับ 0.002 เอาไปคูณกับ vertical load ที่เป็น gravity load เท่ากับ 0.2% ของ vertical load นี่คือ notional load นะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการ increment นะครับ น่าสนใจมากอันนี้นะครับ ideally หน้าตาเป็นแบบนี้สำหรับ cantilever column มีเสาธงขึ้นมา มี axial load เวลาเรา analysis แบบเดิมๆเลยที่เราเคยทำไม่เกิด deformation แรงเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิด deformation แรงที่ 25%ก็ไม่เกิด deformation เป็นศูนย์แรงที่ 50%ก็ไม่เกิด deformation deformation ที่ปลายเป็นศูนย์เหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่เราเคยเรียนมา แรงที่ 75%ก็ไม่เกิด deformation bending moment ก็ไม่เกิดขึ้น จนกระทั่งถึงจุด critical load เท่ากับ 1.0 คูณ PCR deformation เป็นไงครับ เกิดขึ้นอเนกอนันต์ infinity เราเรียกอันนี้จำได้ใช่ไหมครับว่า bifurcation นี่คือพฤติกรรมที่เราเรียนกันมา มันเป็นของจริงไหมคำตอบคือมันไม่ใช่ของจริง พฤติกรรมจริงเป็นยังไง ไปดูกัน มันคือเกิดแบบนี้ ของจริงในโลก มันไม่สมบูรณ์อยู่แล้ว มันหลุดดิ่งอยู่แล้ว แต่หลุดดิ่งไม่เกินเกณฑ์ เกณฑ์ในการควบคุมคุณภาพงานก่อสร้าง ที่เรียกว่า Code of Standard Practice เกณฑ์นี้ระบุไว้ว่าหลุดดิ่งได้ไม่เกิน1ต่อ500นะครับ ดังนั้นเมื่อมีแรง destabilizing force เข้ามากระทำแรงตัวนี้ นึกภาพเสาต้นนี้มันจะพิงพิงเข้ามายัง lateral system เรียกเสาต้นนี้ว่า leaning column นะครับ และเมื่อโหลดเพิ่มขึ้นประมาณสัก 25%ก็จะส่งผลให้เกิด deformation ที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับ เป็น amplification ของ initial deformation และเมื่อ P เท่ากับ 50% ของ critical load amplification ก็เพิ่มขึ้นมาที่ระดับ 50 ถ้า P เท่ากับ 75 ของ critical load ก็เพิ่มขึ้นมาที่ amplification 75 แล้วไปคูณกับ initial deformation ท้ายสุดเกิด buckling นี่คือพฤติกรรมจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ตามธรรมชาติจริง ๆ ในขณะที่รูปซ้ายเป็นพฤติกรรมเสมือนที่พวกเราเรียนกันมา และนี่คือเหตุผลว่าเพราะเหตุใดนับจากปี 2016 เป็นต้นมานะครับ วิธีการคำนวณที่เราเคยทำกัน เขา scrape out เขายกเลิกไปแล้ว เขาเอาหลักคิดเนี้ยมาเป็นบทหลัก แล้วเอาวิธีการทางซ้ายมือไปเป็น appendix ไปเป็นส่วนต่อขยาย เพื่อให้เข้าใจว่าในอดีตที่ผ่านมาเราวิเคราะห์เราคำนวณกันยังไง แต่ในปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่ในอเมริกานะครับ และกำลังจะเริ่มขึ้นในเมืองไทย ภาควิชาต่างๆ ก็จะเริ่ม introduce การวิเคราะห์ในรูปแบบนี้เข้ามาในระดับอุดมศึกษาแล้วนะครับ คือการวิเคราะห์ที่เป็นตามความเป็นจริงนะครับ ตามธรรมชาติของมันเห็นไหมครับว่า base moment มันจะเพิ่มขึ้นตามระดับของแรง base moment เพิ่มขึ้นตามระดับของแรง เพราะระดับของแรงที่เพิ่มขึ้นมันไปขยาย deformation นะครับ รูปที่คาอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า trace load คือเป็นผลจากแรงภายนอก ทั้งในฝั่งของ axial แกนตั้ง และในฝั่งของ bending ทางแกนนอน เห็นไหมครับ ถ้าเกิดผม normalize มันนะครับ รูปทางซ้ายมือเป็น envelope ของ capacity นะครับ เป็น interaction diagram ถ้าอยู่ภายใน อยู่ภายในหมายถึงอยู่ในโซนแถวแถวนี้ เราจะเรียกมันว่ามัน safe มันปลอดภัย แต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยมัน fail แล้ว คือมันเกินหนึ่งถูกไหมครับ การพิจารณา trace load นะครับ ก็จะไปพิจารณาร่วมกับ envelope ของ strength trace load เป็น part ของ required strength จำได้ใช่ไหมครับ required strength คือ load และ envelope สีม่วงๆคือกำลังเส้นของ capacity ที่เรียกว่า available strength available strength ถ้า required strength เป็น effect ที่เกิดขึ้นนะครับ มันไม่เกิน 1 เรียกว่า DCR demand capacity ratio มันไม่เกิน 1 มันยังปลอดภัยอยู่ แต่ available strength ถ้าเกิดว่า required strength มันออกไปข้างนอกเส้นนี้แล้ว มัน fail แล้วนะครับ และทั้ง equation นะครับ envelope ที่บอกว่าทำไมมันถึงเป็น 0.2 อธิบายให้ฟังไปเรียบร้อยแล้ว ความแตกต่างของกราฟก่อนหน้านี้กับกราฟนี้นะครับ คือเอา demand กับ capacity required strength และ available strength มาพลอตร่วมกัน โดยที่แกนตั้งเป็นสัดส่วนระหว่าง load ต่อ capacity แกนนอนเป็น load ในฝั่ง moment ต่อ capacity เช่นเดียวกัน โอเคนะครับ จะเริ่มเห็นภาพแล้ว เรามาดูกันว่าการวิเคราะห์ในอดีตและในปัจจุบันมันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ คือ ในอดีตนะครับ ในอดีตเราเคยเห็นแล้วว่าไอการวิเคราะห์แบบที่เรียกว่า effective length method หรือ first order analysis method เนี่ย มันไปปรากฏอยู่ในบทหลัก อยู่ใน chapter 4 ที่เป็น stability analysis and design แต่ต่อมา chapter 4 เปลี่ยนไปแล้ว หน้าตาใหม่เลยนะครับ แต่ใน appendix หรือว่าส่วนต่อขยายเนี่ย กลับเอา chapter 4 เดิมในปี 2005 เห็นไหมครับ 2005 แล้วก็ 2010 เริ่มเป็นปีที่มีการเปลี่ยนนะครับ เอา chapter ที่เป็นบทหลักไปอยู่ใน appendix เป็นนัยยะครับว่าไอสิ่งที่เคยเรียนกันมาเนี่ย มันจะค่อยๆ ลดบทบาท ลดความสำคัญ และยกระดับบทบาทความสำคัญของสิ่งที่เราได้คุยกันมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ที่เป็น direct analysis method ขึ้นมาทดแทนนะครับ โดยกราฟที่เรียกว่า alignment chart ตัวนี้ และค่า K factor ตัวนี้ ปัจจุบันก็ไปอยู่ใน appendix เรียบร้อยแล้ว อีกนัยหนึ่ง effective length method ซึ่งมันเคยปรากฏอยู่ใน appendix อยู่ใน commentary ปัจจุบันจะเริ่มใหม่แล้วครับ จะไม่เอามาใช้เป็นวิธีการหลักอีกต่อไปนะครับ ถามว่า 2 อันนี้พิจารณาแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ย้ำนะครับ ก่อนปี 2005 นะครับ คนละตารางกับตารางที่เป็นการเปรียบเทียบ direct analysis กับ effective length method ของปี 2016 ใช้คำว่าก่อนปี 2005 ก่อนปี 2005 ไม่พิจารณา imperfection นะครับ แต่หลังจากปี 2005 เป็นต้นมา effective length method มีการพิจารณา imperfection และมีการ apply notional load ต่างกันนะครับของ effective length method cut off 2005 นะครับ แต่ direct analysis method มีการใส่ notional load เพื่อที่จะ offset ผลของ imperfection เพียงนะครับ imperfection ที่กล่าวถึงคือ out of plumbness 1 ต่อ 500 เสายาว 5 เมตร หลุดดิ่งได้1เซนติเมตรนะครับ second order effect พิจารณาไหมทั้งคู่พิจารณานะครับ พิจารณายังไง effective length method second order effect เอาไปลดทอนกำลัง แปลกมาก ถามว่าทำไมถึงแปลกนะครับ second order effect เกิดขึ้นเนื่องจากอะไรครับ เกิดขึ้นเนื่องจากมันไม่ตรงแดวมันไม่ได้ดิ่ง ซึ่ง กำลังคือวัสดุและหน้าตัด มันไม่ได้มีอะไรที่แย่ไปเลย แต่ว่าความไม่สมบูรณ์มันกลับไปลดทอนกำลัง ความเป็นจริงมันควรจะไปเพิ่ม load เหมือนการวิเคราะห์แบบ direct analysis method มากกว่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นมัน penalize ผิดทาง ของเดิมมัน penalize ที่ strength ที่ capacity แต่ของใหม่ไป penalize ด้วยการ increase แรงภายใน เพิ่ม load เพิ่ม bending moment ขึ้นนะครับ ต่อมา การพิจารณา stiffness reduction stiffness reduction พิจารณาค่า K ก่อน แต่เดิม effective length method ใช้ค่า K ไม่ว่าจะเป็น alignment chart หรือ equation ยาวๆ หรืออาจจะ assume ค่า K ขึ้นมา ซึ่งนักวิเคราะห์หลายท่านบอกว่า เฮ้ย มันไม่รู้จริงๆ ว่าถูกหรือผิดกันแน่ ในขณะที่การวิเคราะห์โดยวิธี direct analysis method ไม่พิจารณาค่า K หรือกำหนดไปเลยว่าค่า K มีค่าเท่ากับ 1 ค่า K เท่ากับ 1 สะท้อนแรงที่ต่ำที่สุดที่สามารถเกิดขึ้นได้ แล้วไป offset ผลกระทบอื่น ๆ ที่แต่เดิมเคยเอามาเชื่อมโยงกัน เช่น stiffness reduction เช่น imperfection แล้วเชื่อมโยงกันออกมา ปรากฏว่าอันนี้ใช้ K เท่ากับ 1 เพราะมันเกิดแรงน้อยสุด แต่ไปลด stiffness แทนด้วยการเปลี่ยนค่า stiffness เป็นค่า modified stiffness คือตัวนี้ลดทอน stiffness นะครับ และ result ที่ออกมา รูปซ้าย รูปขวาจะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับ รูปซ้ายนะครับ สะท้อนอะไร สะท้อนว่าเป็น effective length method effective length method ก่อนปี 2005 ไม่พิจารณา notional load แต่มองภาพว่ามันเกิดการลดทอนของกำลัง เห็นไหมครับว่ากำลังลดทอนลงจาก PY ลงเหลือ ค่าค่าหนึ่ง เรียกว่า nominal capacity ที่พิจารณาทั้งค่า K และค่า L ในขณะที่วิธีการใหม่มีการ apply notional load ส่งผลทำให้การลดลงของ capacity ที่เป็น axial capacity ลดลงเล็กน้อยเพราะ K สมมุติเท่ากับ 1 แล้วนะครับ ในขณะที่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็น cantilever column K มันเยอะ มันอาจจะเป็น 1.5 แล้วแต่เราจะ assume ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นเท่าไหร่ และก็ไม่มีใครรู้ว่าเท่าไหร่ถึงเหมาะ เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยวิธีการนั้นน่ะอย่าใช้เลย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ deformation มันเกิดไม่เยอะอ่ะประมาณนี้นะครับ ซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งว่าทำไม alignment chart ถึงยกเลิก เห็น assumption ข้อหนึ่งไหมครับ คือข้อ 8 ข้อ 8 เขียนว่า all column buckle simultaneously มันเป็นไปได้หรือเปล่าสำหรับอาคารในการพิจารณาอาคารพิจารณา gravity column ของอาคารหนึ่งแล้วทุกคอลัมน์เกิดการ buckle ไปพร้อมกัน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นการ adopt alignment chart การ adopt ค่า K ต่างๆ มาเนี่ย มันไม่ make sense และวันนี้ทุกวันนี้ การวิเคราะห์ในเชิงลึกด้วย finite element มันทำได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นด้วย finite element ที่พัฒนาขึ้น สามารถที่จะ apply notional load ไปพร้อมๆกับ lateral load อื่นๆ ไปพร้อมๆกับ gravity load case มันสามารถที่จะ capture result capture response ที่เกิดขึ้นกับตัวโครงสร้างได้สะดวกกว่าเดิม นี่เลยเป็นที่มาว่า เพราะเหตุใด Direct Analysis Method จึงน่าจะเข้ามาใช้มากยิ่งขึ้น วงเล็บนะครับ เพราะซอฟต์แวร์มันเก่งขึ้นด้วย นี่คือภาพเปรียบเทียบอีกครั้งหนึ่งนะครับ reduce capacity เยอะไปหน่อยสำหรับวิธีการเดิมก่อนปี 2005 แต่อันใหม่นะครับ เราลดทอนกำลังลดลง ลดทอนกำลังรับแรงอัดไม่มากนัก แต่เห็นไหมครับ K เท่ากับ 1 แล้ว แต่ผลจาก bending moment มันเพิ่มมากขึ้น demand ทางฝั่ง moment moment ที่เกิดขึ้นจาก axial load ที่เกิดจากการขยายค่า secondary effect มันเกิดขึ้นเยอะขึ้น และรูปนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งที่อธิบายความได้ดี คือโหลดมันขยับขึ้นมาแค่ 7%แต่ demand capacity ratio ขยับเพิ่มขึ้นมา 43%จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากนะครับ ว่าการวิเคราะห์โดยวิธี direct analysis method มันให้ผลที่ใกล้เคียงความเป็นจริง ที่ดีกว่านะครับ มาดูกันครับ direct analysis method อีกครั้งหนึ่งทำยังไง หลายท่านถามมาว่าถ้าจะไปใช้กับคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ทำยังไง ขั้นตอนประมาณนี้เองนะครับ 1. พิจารณาโหลดที่คูณขยายค่า และแม้ว่าจะเป็น allowable strength design ด้วยโหลดที่เป็น service load ด้วย แต่เราต้องการให้ service load เนี่ยมันเห็นพฤติกรรมในช่วง nonlinear ด้วย มันเลยต้องคูณเพิ่มค่าที่เขียนว่า 1.6 เข้าไปนะครับ และเมื่อเอา 1.6 เพิ่มค่าเข้าไป เห็น response ซึ่งก็คือ bending moment แล้วนะครับ การออกแบบ member ตัวนั้นก็เอา 1.6 หารกลับเข้ามา แล้วคิดเทียบกับกำลังที่เป็น nominal หารด้วย factor of safety นะครับ ต่อมาคือการพิจารณา imperfection โดย apply notional load นะครับ หรือท่านอาจจะใช้ geometric modeling นะครับ ก็คือการโมเดลสภาพที่มัน imperfect ก็เป็นไปได้ แต่ไม่ค่อยนิยมกัน คือ apply notional load เถอะง่ายดีนะครับที่ 0.2% ของ axial load ของแต่ละ floor ลดทอน stiffness ที่ส่งผลต่อการเสียเสถียรภาพ เพราะบาง member มีโอกาสเกิด yield และเมื่อมันเกิด yield มันจะเกิดการขยายของ deformation มากขึ้น เมื่อ deformation ขยายมากขึ้น bending moment ก็จะเกิดเยอะขึ้น พิจารณา second order effect กำหนด k เท่ากับ 1 ในการคำนวณออกแบบกำลัง member กำลังนะครับ แยกออกจากกันสำหรับการตรวจสอบ serviceability ไม่ต้องลดทอน stiffness เพราะมันมองภาพในช่วง elastic นะครับไล่ไปทีละตัว พิจารณา load ที่คุณขยายค่าเห็นค่า 1.6 นะครับ เป็นตัว amplification เพื่อที่จะให้ capture สภาพที่มันเกิด nonlinear ต่อมานะครับ เมื่อมันเกิด nonlinear ใน SAP 2000 ใน ETABS ใน STAAD Pro มีแล้วครับ ในการคำนวณค่าต่างๆ ใส่ load case เข้ามาว่ามันเป็น notional load ขึ้นมาเพิ่มเติมทั้งทิศทางทางแกน x แกน y นะครับ หลังจากนั้นลดทอน stiffness ถ้าเราไม่มาสัมมนาวันนี้ เราจะงงมากว่าตกลงแล้วเราจะทำยังไง แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเป็น default condition เราใส่ค่าไม่ถูกนะครับ เราลด stiffness ลงจากที่ส่งผลทำให้เกิด destabilization ของ system โดยรวม แล้วก็พิจารณา second order effect นะครับ ซึ่งก็คือ response ที่เกิดขึ้นบน deform condition และกำหนดค่าในการออกแบบใส่ไปเลย k เท่ากับ 1 ในขณะที่ถ้าพิจารณาด้วยวิธี effective length method เราก็ไปใช้ค่า k ตามเดิม วงเล็บ notional load ยังต้องคิดเหมือนเดิมนะครับ และก็ตรวจสอบ serviceability โดยไม่ต้องลดทอน stiffness ครับ ก็คิดว่าน่าจะได้เวลาแล้วเที่ยงแล้วนะครับ ก็ขอหยุดแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ขอบคุณมากครับ มีข้อสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับ ผ่าน Q&A หรือว่าผ่านช่องทางการติดต่อตามที่ปรากฏนี้ครับ